เหมือนที่ผมสอนลูกผม ก็คือว่า ทำงานทุกอย่างเราต้องตั้งใจเต็มที่นะครับทำให้ดีที่สุด ผลออกมาอย่างไรนี่ไม่ต้องไปสนใจ แต่ว่าเวลาทำเต็มที่แล้ว พอถึงเวลา ผลออกมาเราถึงไม่เสียใจว่าได้ไม่ได้หรือทำยังไง ทำยังไม่ดี เพราะว่าถ้าทำไม่เต็มที่แล้ว มันจะรู้สึกเสียใจอยู่ลึกๆนะครับแล้วก็ เรื่อง ขยันอดทนด้วย ผมจะสอนลูกเสมอว่าขยันถ้าอยากเก่งกว่าคนอื่นเขาต้องขยันกว่าคนอื่นเขา แล้วก็ต้องอดทนกว่าคนอื่นเขา